อะไรบ้าง
ครับก็จริงๆอย่างวันนี้ครับความพิเศษของเราก็คือการที่เราเหมือนได้มาร่วมดูกับเอ่อแฟนๆทางบ้านแบบคุณผู้ชมทุกคนอะไรเงี้ยครับที่ที่เข้ามาดูที่นี่อะไรเงี้ยครับจริงๆเพราะว่าตลอดทั้ง หนึ่งถึงหก อี พี ที่ผ่านมาแล้วก็เหมือนกับว่าต่างต่างคนต่างดูเนาะแล้วก็จะได้เห็น react ของพวกเราเนี่ยผ่านทางเอ่ออาราเจลอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เหมือนกับว่าเรามาดูในโรงด้วยกันมันก็ได้ความรู้สึกอรรถรสอีกแบบหนึ่งที่เหมือนกับว่า ทั้งเราเองเราจะได้รับรู้ถึงอารมณ์ของคนดูด้วย แล้วก็คนดูก็จะได้รับรู้ถึงอารมณ์ของคนที่แบบแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้นอกจากมาดูพร้อมกันแล้วมันเรามีโชว์หรือมีอะไรด้วยไหมคะ
ความจริงก็เหมือน มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เจอทุกทุกคนที่มาดูในวันนี้ แล้วก็ ก็อยากจะมีของพิเศษมาให้ทุกคนได้ชมกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมโชว์ให้ทุกคนได้ชมกัน
ครับ
จะเป็นโชว์อะไรก็ต้องรอดูนะครับ
อ่าเมื่อกี้เขาบอกแล้วเนอะว่ามันจะเป็นแบบ roller coaster มันจะเป็นความแบบโอ้โหแบบฟู่ฟั่งมาก อี พี เจ็ดมีใครอยากจะแบบว่า spoil กันสักนิดไหม
อ่า spoil ใช่ไหมครับอ่ะพีเจอ่ะ
จริงๆยังไม่ได้ดู อี พี เจ็ดเลยครับ แต่จากที่แบบตอนแสดงแล้วก็อ่านบท ยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่าง อี พี หก มันก็ อารมณ์แบบสวิงสวิงไปมาเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่า อี พี เจ็ด มันจะเป็นยังไงแบบในภาพรวมที่ตอนฉายอะไรเงี้ยรู้สึกว่า อยากดูแล้วเหมือนกันครับ
แต่ไซส์ก็ได้ออกมา อี พี อี พี หกนี่คือเขาก็จะตีแม่แม่เขาก็จะตีคุณแล้วนะยังไงสิ
หลังลายไปหมดแล้วครับดูมันแบบดีมาหก อี พี แล้ว อี พี หก ดูแบบดูไม่น่ารักเลยอะไรเงี้ย อีพีเจ็ด
แล้วเจ็ดน่ารักไหม
เจ็ดน่ารักเจ็ดน่ารักครับ กลับมาใสๆเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เอาแล้ว
คุณคุณโดนครั้งแรกเหรอ
ใช่ ใช่
เนี่ยพวกผมโดนมากี่อีพีแล้วเนี่ย
ผมโดนจนชินแล้ว
ผมเข้าใจพวกคุณแล้วครับ
โอเคโอเคได้
รู้สึกเหมือนแบบคนใครๆเขาเรียกอะไรแฟนคลับเริ่มเปลี่ยนฝั่ง ใช่ไหมเริ่มเปลี่ยนฝั่งยังไงคะน้องบัว เออคนเริ่มแบบเห็นอกเห็นใจ
เอ่อก็ตอนแรกอาจจะร้ายหน่อย คือผมพูดตลอดเลยก่อนซีรีส์ on ว่าเออบัวจะไม่ยุ่งกับใครยืนสวยๆคนเดียว ซึ่งก็ทำมาตลอด เพราะว่า อะไรปะชัดเจนมาตลอดว่าเราเป็นได้แค่พี่น้อง
ความสวยนะ
อ่าโอเค
นะพี่เชีย ก็จนสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นใน อี พี หก ก็มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
มี ความชุ่มชื้น ที่พรมใต้โต๊ะเกิดขึ้น ครับ ก็ไม่รู้ว่า อี พี เจ็ด บัวจะ ร้องไห้อีกไหม เริ่มเบื่อร้องไห้แล้วเนาะ อืม ไม่อยากร้องไห้แล้ว
แต่แต่เขาก็กลายเป็นว่าเขาเชียร์นะเขาบอกเคมีคู่นี้ก็คือแบบ เออยังไงซิเราสองคน
ก็ดีนะ เท่าที่ดูมาในเฟรมก็เหมือน
ก็ก็ดีครับ
feedback ก็ดีเนาะ
feedback ก็ดีเป็นบ้าบิ่นบัว
อืม
อ่า
เป็น
ก็
อ่ะ
ดีเหมือนกัน
ยอมไหม
บัวบ้าบิ่นก็มีเหมือนกัน
อ่าอ่ะฝั่งนี้บ้าง จากที่เป็นผู้ชาย red flag ตอนนี้เธอเขาแบบไฟเขียวเลยยังไงคะพี่เชียร์
ครับผมความจริงผมก็ บอกทุกคนมานานแล้วนะครับว่าผมเป็นผู้ชายแตงกวาซะมากกว่านะครับผม
อ่า
green flag มานานแล้วแต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ
อ่า
ต่อไปนี้ก็จะเป็นผู้ชายคาบเขียวต่อไปนะครับผม
อ่า เราก็คือจะมาแบบว่าขโมยหัวใจทุกคนใน อี พี สอง อี พี สุดท้ายนี้หรือเปล่า
ไม่ความจริงผมว่าเชียร์เนี่ยเขาต้องการแค่ขโมยหัวใจโฟร์มดคนเดียวอยู่แล้ว
ห้า อี พี ผ่านมานี่คือห้า อี พี ผ่านมานี่คือแบบว่าคุณทิ้งขว้างนะคุณจะมาขโมยกันสอง อี พี สุดท้ายเหรอ
ด้วยด้วยความที่เจลบอยเป็นแบบ coming of age ครับมันต้องมีแบบ
อ่า
การเดินทางตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ลึกๆเขาเขามั่นใจอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วคุณน่ะไปยุ่งกับน้องผม คุณจะเอายังไงกันแน่
อ่ะ
ยุ่งได้ยังไม่ว่าอะไร
ก็
อ๋อโอเค
เลย แต่ว่าอย่ามาอะไรไม่รู้อืม
โอเค
โทษครับโทษครับ
อยากลอง
ก็ฝากติดตาม อี พี เจ็ด
อ่ะ
ครับ
โปรโมท
อ่า
ร้องไห้แบบน้ำตาท่วมมากยังไงคะคุณ อี พี นี้ร้องไห้อีกไหม
อี พี นี้ร้องไห้อีกไหมก็ มีบ้างนิดๆหน่อยๆครับพอเป็นสีสันของชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่า <laughs> จากใน
ยังมีอีกเหรอยังมีอีกเหรอ
trailer ก็มีขึ้นมาหยดหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างแต่ว่า อี พี นี้ก็ก็จาก อี พี หกใช่ไหมครับที่เอ่อสองคนนี้เขาลุมจีบก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะครับก็ นั่งอยู่นิ่งๆแล้วก็มีแบบคนเข้ามาจีบอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่า อี พี นี้จะเลือกใครครับผม
รู้รู้ความรู้สึกเขาแล้วใช่ไหมสวยๆเชิดๆแล้วมีแต่คนตามจีบอะรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นยัง
เข้าใจยัง
เออก็ดีนะ
พี่อยู่จุดนั้นมาก่อน
เออ
พี่เข้าใจดีสู้ๆนะ
เอาสิเออ
จริงๆถ้ามีเรื่องหน้าอยากอยากอยู่อย่างนี้บ้างเหมือนกันแบบ
อยากอะไรอยากสวยปะ
อยู่อยากอยู่หล่อๆสวยๆอะไรเงี้ย
อ่านี่ดีนะที่พีเจขั้นกลางวันนั้นสองคนนี้เขามีแบบแย่งชิงตำแหน่งกันนะ
เออ
ดีเหมือนกันฮะ
อ่าฮะอ่ะกระแสแบบว่าดีแบบดีมากเลยตอนนี้ก็คือแบบว่าทุกคนกักใจกันแบบทั่วเลยเออยังไงเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าไปอ่าน feedback
อืม อธิบายก่อนเลย
ผมเพิ่งได้ feedback ดีครับช่วงหลังๆ
เริ่มเริ่มสบายใจเริ่มเดินได้
ใช่ ก่อนหน้าผมเริ่มรู้สึกว่ากลับบ้านนี่อันตรายพอสมควรอะไรเงี้ยแบบแม่ๆทุกคนเขาดูแบบไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แบบ ชาร์จิ้งเจลล่าสุดน่าจะทำให้ผมแบบมีชีวิตชีวาอีกครั้งได้ครับผมที่ผมร้องไห้โฮไปนะครับผม
แม่แม่เริ่มเชียร์แล้วนะ
แม่แม่เริ่มให้อภัยครับแม่ผมเริ่มให้อภัยครับ
แล้วแม่แม่ก็จะสบายใจได้ใช่ไหม จบสวย
ตอนนี้ อี พี เจ็ดผมอาจจะมีปัญหาแม่บ้าบิ่นก็ได้นะครับผม
เดี๋ยว
จากจากตัวอย่างที่ได้เห็นกันไป
เอ
แต่ก็ผมรักน้องนะผมรักน้อง
ราคา
เออ อ่ะเราล่ะ
เอ่อของผม
ตัดสินใจได้หรือยังคะ
เอ่อตัดสินใจได้ยังครับ
ตัดสินใจได้หรือยัง
เอ่อ ต้องรอดูครับว่าตัดสินใจได้ไหมคืนนี้
อ่า
<laughs> เกือบไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมเกือบไปแล้วอะ
ผมผมลุ้นอยู่นะลุ้น
เออเมื่อกี้แบบเกือบไปแล้ว
กับความกับความที่แบบเออเขาเรียกอะไรนะทั้งตัวละครที่ที่ทุกคนแบบว่าชมมากว่าคือแสดงดีมากเนอะ
ลุ้นอยู่นะ
โอ้ยขอบคุณครับ
เออแล้วเพลงด้วยที่มีเออ
ครับ
เขาไปร้องใช่ไหมเออเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าครับ อ๋อ ก็เอ่อ
รู้รู้รู้ใช่ไหมเห็นคลิปแล้วใช่ไหมอ่ะ
เห็นเห็นแล้วครับผมก็ในส่วนของการแสดงเนี่ยก็คือคือขอบคุณพี่บอยเลยเพราะว่าพี่บอยคือแบบว่าทั้งเคี่ยวทั้งเข็นขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อในเรื่องของแบบว่าเพลงใช่ไหมครับก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนมากที่แบบช่วยกันแชร์ช่วยกันเต้นอะไรเงี้ยมันถึงแบบไปถึงตรงนั้นได้อย่างเงี้ยครับก็จริงๆ feedback ผมก็รู้สึกว่าเอ่อ ก็รู้สึกดีนะครับที่เหมือนกับว่าเอ่อมีคนเข้ามาได้ได้ถกเถียงกันมากขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเอ่อความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่คอมเมนต์แล้วก็อินไปกับเรื่องราวครับผม
แล้วตอนที่เราเห็นว่าเรารู้ว่ายุทธยอมเอาเพลงเราไปร้องนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ก็มีกรี๊ดอยู่ครับตอนแรกครับ จริง ๆ ก็มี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 เอ่อมีพักประกอบมีคนหนึ่งที่เขาเต้นอะไรเงี้ยผมเห็นแล้วก็บอกเฮ้ยกรี๊ดผมก็กรี๊ดเลยแล้วก็เอาแบบให้ผู้จัดการดูอะไรเงี้ยว่าแบบเออ
อ่า เคยมัดแล้วนะ
ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเพลงจะไปแบบถึงอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็กรี๊ดอยู่ครับ
อ่า
อ่า
จริงๆเรื่อง feedback เราคุยกันมาตลอดตั้งแต่ก่อนซีรีส์ on แล้วก็ช่วงเวิร์กช็อปครับเราคุยเรื่อง feedback กันตลอดเราไม่รู้เลยว่า ตอนแรกเรากลัวว่ามันจะไม่ได้ mass มากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่ครับทั้งการทำเล็บเจลทั้งการแต่งตัวทั้งเนื้อเรื่องความสัมพันธ์เลยมันดูแบบซับซ้อนวุ่นวายไปหมดเลยเราก็คุยกันตลอดว่า มันคงจะมีแบบกลุ่มผู้ชมระดับหนึ่งเลยแต่พอตอน on จริงแล้วผลลัพธ์มันค่าเยอะกว่าที่คาดเลยก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากที่สนับสนุนแล้วก็ ทำให้มันเป็นไวรัลแบบพูดคุยกันในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
อ่าแล้วล่ะคะ feedback ดีมากสำหรับเรื่องนี้เอออ่ะเป็นยังไง
ก็เหมือนที่พีเจพูดเมื่อกี้เลย ผม เรื่อง appreciate เราแบบ เราขอบคุณทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ จริง ๆ ตอนนี้เราทำอะไรเยอะไม่ได้ เพราะว่า อี พี เจ็ด ก็กำลังจะจบแล้ว หลังจากนี้มันอยู่ที่ คือจริง ๆ งานที่เราทำตรงเนี้ยสี่คนมันไม่ใช่งานที่เราทำเองได้อะมันแบบ ทุกคนที่กำลังดูสิ่งนี้อยู่ คือส่วนหนึ่งของงานนี้ ซึ่งเราขาด ทุกคนไปไม่ได้ มันแบบว่า โหเราแค่
สงสัยอาจจะไปก่อนแล้วเนี่ย
เราแค่คาดหวังว่าแบบทุกคนจะอยู่กับเรานานๆ เพราะว่าเราก็อยากอยู่กับทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่มีทุกคนเราก็คงจะไม่ได้มีจุดนี้ให้มายืนให้มาแบบ สร้างรอยยิ้มให้กับ เรากันเอง แล้วก็คนรอบข้างอะไรเงี้ย เราก็หวังว่าทุกคนจะยังแบบอยู่กับเรา ต่อไปนานๆครับ
อ่ะเมื่อกี้ที่บอสเฉลยแล้วนะว่าเดี๋ยวเรามี fan meet กันด้วยอ่าเป็นยังไงบ้างคะ เรารู้อะไรมาแล้วบ้าง
ก็ถือว่าโชว์นี้เป็นโชว์แบบออเดิร์ฟ
อ่าเนี่ย
ก็อาจจะต้องไปดูเต็มที่ fan meet ของเราครับ
ครับ
ก็ทุกคนมีเพลงหมดเนาะอันนี้ก็คือเราจะวันนี้ได้ยินได้ได้ฟังของทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็น่าจะมีเพลงพิเศษหรือเปล่า
เอ่อจริงๆจริง
ไปต้อง
จริงๆเหมือนในในวันนี้ใช่ไหมครับหมายถึงในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงเอ่อเพลง Love Gel ครับเป็นเป็นเหมือนการโชว์ครั้งแรกที่เหมือนกับว่าเอ่อเต็มเพลงครั้งแรกเพราะว่าเหมือนตอน
มาเจล
press con เนี่ยครับเราเราเราโชว์ไปแล้วแต่ว่าโชว์แค่ hook อย่างเดียววันนี้ก็เป็นโชว์แบบเต็มครั้งแรกครับผม
แล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งที่ fan meet
ใช่ครับอีกทีหนึ่ง fan meet
มีมีการคุยกันไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ยังพูดไม่ได้
ยังไม่ได้คุย
ยังไม่ได้คุยรู้พร้อมพวกพี่ ยังรู้พร้อมพวกพี่มี
คือ
fan meet เหรอ
จริงๆจริงๆรู้มาสักพักแล้วครับแต่ว่าเหมือนเหมือนก็รู้ว่าโอเค plan คร่าวๆมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่า detail ในในในโชว์มีอะไรบ้างร้องเพลงอะไรบ้างยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นมา
คือคือผมเริ่มแบบหลอนหมดแล้วอะว่าอะไรพูดได้ไม่ได้อะไรเงี้ยบางที่ผมแบบใครถามอะไรผมบอกว่ารอดูอะไรเงี้ย
ก็ตอบว่างอก็จบ
เป็นที่ที่
เออ
แล้ว
บ้านผมเพื่อนผมไม่เคยรู้พล็อตเลยนะผมแบบรอดู
เออ
เดี๋ยวนะคือคือ
มันพี่ถามอะไรง่ายๆดีกว่า
ครับ
ใครคู่ใคร
รอดูครับ ผมผมเซตระบบไปแล้ว
ง่ายมาก
รอดูครับผม
ถ้าไม่ได้ให้ spoil แต่ในฐานะที่สมมติว่าเราเป็นแค่คนดูเออเราอยากให้ใครคู่ใคร เออ นี่คือทุกคนไม่ใช่นักข่าวนะคะทุกคนมาเชียร์มวย อ่ะเริ่มจากเลออนก่อน เราอยากให้ใครคู่ใครคะ
ขอบคุณมากครับ
ก็สิสุดท้ายแค่
คือผมไม่เลือกได้ไหมเพราะสุดท้ายมันก็มีคำตอบที่ชัดเจนอ่ะเข้าใจว่า
ไม่ได้
ฮะ
อ่ะ
อ่าถ้าผมถ้าผมเป็นคนดูผมจะรู้สึกว่า
คนดูเออเป็นคนดู เราอยาก
หลังจากจบ อี พี หกนะเราก็เห็น trailer อี พี เจ็ดผมจะรู้สึกว่า พวกมึงแยกกันเถอะแบบ แบบว่า
เห็นด้วยสุดๆเออเห็นด้วยสุดๆใช่
มันแบบอะไรอะไรวะ มึงหก อี พี แล้วอะอะไรวะกี่ปีอะในเรื่องไทม์ไลน์คือสาม
สองปี
สามของปีอะ
สองปี สองปีน้องคือไปเข้าใจปะหางานทำ
ใช้ชีวิต
เออ
อะไรเงี้ย
เออ
เลิก ถ่าย TikTok ได้แล้ว
เห็นด้วย
กระจายโสดไปทำอะไรของตัวเองแยกย้าย
อ่า
คนดูมัน
จะได้
น่าปวดหัว
มันดูมันเจ็บ มันเจ็บใจอะ
เออ พี่ให้เลออนคนเดียวนะที่ให้ที่ไม่เลือก
โอ้ตายแล้ว
พีเจอ่ะ
จริงๆ ถ้าดูจาก อี พี หกนะครับ แล้วก็ ผมน่าจะเลือกพี่เชียนครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวเองแล้วเป็นผู้ชายสายเขียวอะไรเงี้ย
ไม่ถึงใครกับพี่เชียนนะคะ
ผมกับพี่เชียนครับ
บ้าบ้าเชียนครับ
ครับ
บ้าเชียน
จริง ๆ มันมีสิทธิ์ครับ เพราะว่า หก อี พี มานี้ไม่สามารถมีอะไรที่จะคาดเดาได้เลย
อืมอืม
แล้วตอนจบอาจจะพลิกล็อกก็ไม่แน่
ครับ
อ่ะเราลุ้นใครคู่ใครคะ
ของผมก็ต้องเป็นเอ่อ โฟร์มดบัวอยู่แล้วฮะเพราะว่านี่เขาก็คู่กับพี่เชียร์ไปแล้วก็เหลือโฟร์มดกับบัวคู่กันเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> ได้ไหม
ได้
ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ครับผม
แต่เราต้องไปเต้นกับเขานะ
โอ้ยผมฝึกได้ครับถ้าคู่กับบัวผมฝึกได้ใช่ไหม
อืม
ถือกล้องต่อไป
<laughs>
อุ้ยตัดเลย
ได้
โห
ใจร้ายมากอ่ะ
ได้
ใจร้ายจังอ่ะ
ก็ทุกคนเลือกยูแล้วยูจะมาเลือกนี้ก็เลิศเกิน
เอาก็ไหวไฟไงเหมือนเดิม
มงลงเลยดิถ้างั้นน่ะ
จบ
ตายละ แล้วเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นนี่คือเขียนพล็อตแล้วนะ
ครับ
เขียนพล็อตต่อไปนะเออ
หมดคำตอบแล้ว
แต่ไม่ไปอะคะให้ใคร
ความความจริงที่พีเจพูดก็ make sense ดีครับ อาจจะเป็นบ้าบินเชียนก็ได้ครับแบบแล้วตอนจบ
ออกบ้าบิ่นขึ้นก่อนด้วยเหรอ
บ้าบินขึ้นก่อน
มาเป็น
เลิศ
ผมยอมยอมยอม
โคตรเลิศ
เทพอะ แบบมันอาจจะแบบเหมือนแบบเดินมามีปัญหากันแบบเฮ้ยบ้าบิน
เออ
แล้วก็ผลัก
เราก็จูบกันเลยจบ
นายก็น่ารัก
เฮ้ย
เออ
จริงๆมันก็มีรูปเราเนาะที่เราแบบไปเจอกันด้านหลังสยามอะไรเงี้ย
ใช่ อาจจะมองหน้ากันนานเกิน
หรืออันนั้นจะเป็นแบบจุดพบรัก
หรือเออจุดพบ
ไปแบบเออน่ารักเลย
จุดจุดพบรัก
รักจุดแบบเคลียร์ใจ
อืม
อันนี้ก็คือทุกคนก็ปวดหัวกันต่อไปว่าใครจะใคร
ใช่
ครับ
อ่ะก่อนที่จะได้ไปดู อี พี เจ็ดเนอะอยากให้แบบเหมือนเดิมเลย ขอสามคำสำหรับ อี พี เจ็ดกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง น่าจะต้องเริ่มจากนิวแล้วแหละเพราะนิวอยากรู้
อุ้ย ผมเหรอครับ เอ่อสามคำ
ผมก่อนไหมผมก่อนไหมผมก่อนเลย
อ่าอ่าพี่ใจก่อนขอโทษขอโทษพี่ใจก่อน
เออผมสามคำน่าจะเป็นแบบอย่าวางใจ
แข่งแน่
แยกกันเถอะ
อันนี้เรามุ่งมั่นมากอ่ะ
เอ่อ บริบูรณ์
ฮ่า
ไปทุกคนคาดหวังอะ
รอชมจ้า
เออโอเค
เอาฝากให้แฟนติดตามเรากันหน่อยดีกว่าค่ะเพราะว่าน่าจะได้แบบเจอเจอกันอีกเนาะพวกเรากำลังฮอต
ครับผมก็ฝาก GELBOYS สถานะกั๊กใจด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี เจ็ด เป็น Final อี พี ของพวกเราแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมว่าตอนจบจะเป็นยังไงความสัมพันธ์เป็นยังไง หรือว่าแบบหลายๆเหตุการณ์ใน อี พี นี้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดใครได้ชม อี พี เจ็ด แล้วก็ ความจริงดูย้อนก็ดีเนาะไปดูใน iQIYI อย่างเงี้ยครับแบบดูย้อนหนึ่งถึงเจ็ดก็อาจจะได้แบบเห็นไทม์ไลน์ที่มันแบบเต็มๆมากขึ้นนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
โอเคเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
อ่ะมองกล้องข้างบน
Welcome to Star Society.